เปิดภาพมามื้อนี้แม่ละก็พามาเลาะตลาดคือเก่าเนาะ มาซื้อในกระถินใหม่อยู่บ่ล่ะ อย่าว่ามันอยากแดงไข่พื้นเอาเมื่อไว้มื้ออื่นเลยแดงโลดเอามาเบิ่งดู
เจ้าเบิ่งโลดนี่อันคนฮักกะหายเลยนี่เออ
มื้อนั่นน่ะนะมาพี่
อ้าวอ้าวใครเบิ่งโลดอ้าวบ่ตัวดอกนั่นดอก นี่ นี่มักกินนี่ค่ะ
3 อัน 12เอาสองเอาสามอันก็พอแล้วมันกินบ่เบิดมันยังอยู่
สี่สี่ 16 เอา
บ่บ่ เอาสามถุงหั่นน่ะมันใส่บ่เบิด เอาไปหลายกะมันบ่เบิด นี่แหละผักบุ้งก็งามบัดนี้เนาะ
นี่เด้อ
จักเงินไปสิได้เลยไปซาวก็ทอนกินอย่าจะบ่มีเงินทอน
ได้มานะเจ้านี่ เจ้าเกิด เสียก็ได้แล้วมักเฮ็ดก็งามงามแล้ว
ใส่มื้อนั้นยังบ่ได้เบิดหักซื้ออีกนะ อันนี้เงินนี่
เอาแม่บ่ได้มีเด้
โอ้ยทอน 8,000 นึง
8,000สิเอายังเอาโลด
บ่มีเอาเพราะว่ามันยังอยู่ ซื้อซอยเจ้าซื่อๆหมานหมานเจ้าว่าอยากได้หมาน <laughs> เอาหุ่งกันหน่วยหาบ่หรือหน่วย10อันนี้
ถ้าก็เอา
เฮาหากะซื้อหายังบ่ได้ยำ ยามมันบ่อึดเนาะ อึ้งก็บ่อึดสวง มาเลาะตลาดอีกแล้วเนาะ ทางในก็บ่มีหยัง แถวในไปเบิ่งอยู่แถวนอก <laughs> แดง ได้เฮ็ดแท้นะ ซื้อเอาเดี๋ยวว่าปลูกเอาเอง <laughs> ไก่ลาดก็มี
โตไปหาบ่ได้
ปูแดง บัวแซ่บคือเก่า
เหมือนเดิม เลือกเอาโลด
สามมัดเช้าคือกันบ่เห็นร้านซื้อคือว่าซาว
ให้ซื้อเช้า
ร้านผู้มันมาขายเสือซ้อนหั่นเด้อย่าว่าได้
มาเบิ่งแม่มักบัวมันกระต่างแตะ
มามานับมา
บ่ได้เช้าน่ะ
บ่ได้สิไปขายในได้จ้ะ
เท่าไรอันนี้ฮะ
เอาอยากทองเบิ่งอันยังบ่ได้ใช้กระจาดยามแล้วก็มารถเบิ่งสิตักให้
กุ้งคืองามแท้ แต่แซ่บอีหลีเนาะ
บ่ได้ฉันแก้ว
เฮ้อ
เอามาให้เฮาในเลือกอันน่ะเอาซาวเอาซาวเท่าไรก็จะเว้าฮะ
เอาสามถ้วยนี่25ไป
บ่นะว่าหมักบัว <laughs> หมักบัวก็งามอีหลีเนาะ อยากกินอยู่กุ้ง
สิเอาเท่าไหร่
เอา 25
จะเอาตัวมัดแล้วนี่บ่ เอาสามมัด 25โอ้ยบ่มีตัวเศษอยากให้ซีมนี่
มันแซ่บอยู่บ่เลย เอาเอามาตื่มในเด้อค่ะมื้อน่ะยังได้ตื่ม เท่าใดอันนี้5,000บ่นี่ค่ะ อย่าว่า10,000มักถั่วมันถูกเลย
10,000 ซื้อ
สองอันนี่ 10,000
15
ผัวซื้อ2 โล 25 10 25วานนี่
โอ้ยซื้อเขาแล้วเช้านี้เขานั่น
เออยันว่าของเจ้าเอง
เอาสามมัดบ่
อืม มีอยู่บ่ตัวแก่หน่อยหนึ่งตัวมีหมากแก่นำหั่นนะ
พอดีแล้วสั่นตัดละ
เออเอามามาซะ
บ่ต้องห่วงนะ
เอากุ้งไปก้อยบ่ไปไตแซ่บให้กุ้งกันเนาะ
บัวนะอย่าไปคิดว่าญาติมันบ่แซ่บอันบัวเฮานั่น มันแซ่บอยู่แล้ว
แซ่บอยู่มื้อน่ะหายังซื้อก็ยังแซ่บมื้อน่ะเมื่อวานนี่บ่เจ้าอยู่นอกหรือมื้อซืนนั่น
บ่วานนี่เขาส่งแม่ค้า
วานนี่เจ้าบ่ได้มาบ่ เออนั่นแหละเห็นเจ้าเมื่อวานนี่กำลังสิออกไปซื้อ
ค่อยนั่งส่งเขานานสามศอก
เออเฮาว่าสิออกไปซื้อเพราะว่าไม่ค่าเมื่อเลย
นี่ ชวนไปซื้ออันเคยอันนั่นนะกะโอ้ยบ่ได้แล้วตัวเองว่าบอกแม่ค้าว่าขายต่อนะแม่เฮ้ยก็บ่อยากขาย
อ้าวเขาเราซื้อไปเฮ็ดหยังเลย
เอาซื้อไปขายให้แกเขาสิขายเท่าไรตัวเองว่าซื้อขายให้เขาแน่เขาอยาก
เออ
เขาบ่ขายว่า ฮะ สามถ้วยนี่25,000หมดนี่ เอาถ้วยก็ถ้วยบ่ใหญ่บ่แม่นถ้วยน้อยๆอันนั้นได้บ่แม่นสิถ้วยยุบ
อ้าว
ใส่สมพัก
เอาครึ่งหนึ่งได้บ่
ได้ ยัดลงเงินมาแต่เฮือนบ่แม่นเพียงดอก
ท้องให้เรานะแม่กุ้งค่ะ
เออพักก่อน
ก็บ่อันนั้นปานใดเนาะ
เฮาไม่เคยนุ่งเคย
เลาะเบิ่งก่อนคือยังบ่ถูกใจเฮ้ย <laughs> เขาได้ผักบงคืองามแท้นะ ได้แต่หาบ่ บ่ได้รุดบ่
ไม่ได้
อืม กบก็ได้ ไปก้านเอาเองบ่เขียดนี่บ่
ซื้อจ้า
มัดหา
ขายเลยบ่ได้แบ่งได้บีมันหรอกขายโลก
เอาสองมัดก็กินบ่เบิดดอกเนาะ หรือว่าหามัดเช้า
บ่ได้ซื้อมา
อ่ะ ซื้อผักบงมันงามเนาะเอาสองมัดก็พอแหละกินบ่เบิดดอก งามๆกินกับตำ หึ
ก็ยันเบิดยังสิต่ออีก
<laughs> อ้าวต่อรุดก็เอาเฮ้ย <laughs> เออว่ารุดแล้วก็กินเบิดเฮ้ยต่อก็รุดรุดแล้วมันจังกินเบิดเด้ซะ
ทำไมไล่มาก
<laughs> มานมานมาน มาแข่งกับกองเท่าไหร่10,000 5,000เอาหาเอากองหนึ่งจ้าโยยันว่ากินบ่เบิดก่อมันนี่ อยากได้หลายอีกได้บัดนี้ <laughs> ส้มมีสังแหละนี่ค่ะ
จุ่มปลาตอง
ห่อ5,000บ่
เอาว่ามากระถิน เอาแน่แซ่บได้
กระถินอ่อนคือว่ายังอยู่ได้เฮ้ย
บ่ชิมนะบ่จังหอม
มื้อหน้าก่อนไป กระถินอ่อนพี่ช้างคือมาน้อยตายแท้
โอ้ยให้ลูกเอาขณะยังบ่ทันได้มัดได้มืดยังเอาเช้านี่
เท่าไหร่อันนี้1,000 2,000บ่ เท่าไหร่อันน่ะมันน้อยแฮงแท้ มัดหนึ่ง ได้แต่สองมัด
บ่ได้บ่ 5,000เนี่ยสามมัด
บ่ได้ฮอดสามได้แต่สอง
ได้
ตื่มผักแพรวสิเด้อจังได้5,000ค่ะ เอ้ามันน้อยแฮง <laughs> มีเงิน5,000อยู่บ่เลย ตื่มผักแพรวพอได้กินไข่ลูกน้อยหนึ่ง งามบัดนี้ผักแพรวผักแพรวเราปลูกเองบ่ ฮะ มะเขือฮะซื้อแล้วมื้อหน้าเด้อ จ้า
มาเลยมาบัวใหม่ทุ่มเป๊ะ
หมองบัวแล้วก็
เอาซื้อกุ้งนี่เมื่อก้อยไป 15,000นี่
ยังเหรอ
สิมาลูกกุ้ง เลือดร้อยนี่นะ 15,000
ยัง 10,000บ่บ่แม่นบ่ยัง10อ่ะเราเอา15เลยกี้นี่
เอาสามสี่สี่ถ้วย
เอาเจ้า 25 เราว่า20,000เลยแล้วมื้อละ10บ่แม่นบ่
โอ้ ย มัน
อย่าว่า10แล้วเอามาให้ซะ
โอ้ยเว้าอะไร
เนาะ
เอาน้ำสิ
เราเอาไป15เลย <laughs> เจ้าสามถ้วย25ได้เอาบ่ ได้บ่ มันสิบ่ตายบ่เผื่อมื้อ10,000ก็ได้บ่ ทำได้สิเอา เอาซื้อหมักบัวซอยนะมามามา
เว้าผู้อื่นนะบ่ให้ได้ 10,000
ฮะ เอ อ ขาประจำเจ้า
เออก็ธรรมดานะสามถ้วยนั่น สี่ถ้วยนะ 30
เฮาว่าสิเอาอยู่กินนี่ใส่เจ้าว่า25เฮาว่าสิเอาแล้วเจ้าบัดขายปันให้เรา
เอาก็ยังเว้าเอานะแม่บัดบ่เอา
กิน
เออ
อ้าวซั่นน่ะสิไปญาติเรา
คือว่าแล้วเอาน้ำหลังหมูจังได้ดี
จะบ่มีเงิน10,000ซ้ำอีจัก
เงินทอนกินนี่เด้
มีหยังก็กุ้ง เออก็ได้ว่าเว้าของเว้าหยัง หมากกล้วยก็มีใหญ่อีหลีเนาะใกล้สิฮอดบุญเลย เออเห็ดเพืองกองเท่าใดบ่อันนี้บ่ เท่าใดเห็ดเพืองนี่ เบิด50บ่ <laughs>
คือ70
ซื้อ70เดี๋ยวเบิดหาคำเช้าก็80 ซาวผู้เฮ็ดเพื่องเฮาเนาะ
เฮ็ดเพื่อเขา
ได้แต่ซาวบ่
ได้แต่เช้าได้หล่ะกันขายบ่ได้ก็ได้10,000 กีบเลยลงหลายๆ
โอ้ยสิกินอยู่บ่คือว่าดอกบานดอกเบอะเบิดเลย
บ่บ้านไปเลยนะ คือได้ยังมากิน
แซ่บอยู่บ่
เรื่องธรรมชาติเขาโอเคเลย
จ้าเขาสิเอาตัวใดอันนี้มันถดบานไปจีมันก็สิบ่อันนั้นใช่บ่
บ่เป็นหยัง คือกินหยัง กินมัน
ดึงยังบัดนี้ดึงเมียนเฮ็ดยังบัดนี้
ซื้อเห็ดเพืองไปตำ กองละซาว
กินบ่เผือกได้น่ะ
อ่ะ มาเอากองนี่เฮาแน่ กองเดียวก็กินบ่เบิดซับอีจักเนาะ
อ่ะเออ
เอาไปตำ จะแม่นดอกแหน่งก็มีเนาะ
เออเขาใส่กัน
ต่อไหมค่ะก็บ่รุด
พูดได้เลยจืดเมื่อไหร่70 70,000 กีบ
เอาสองกองก็ได้
10 10 10 10 10 10
ไปขายไปขาย
เออ10 10 10 10 10เอาบ่อีหล่ะตัวบานได้ไหม
เอาบ่เอาก็เอาแหละตืมใส่เลย <laughs> ทอนมา 10,000 หรือว่าสามกอง50ก็บ่ได้เลยซื้อเลยเนาะ
เออซื้อเลยเด้70
บ่ได้ก็บ่ได้ซื้อแหละ
อืมแม่น
<laughs>
แล้วกำไร10,000 กีบขายไปเลย
เออไปตามเบิ่งเด้อคันนี้มันบ่แซ่บเฮาสิมาเว้าใช่ไหมค่ะ
<laughs> ใส่เด้อใส่เนื้อปรุงเด้อ
ใส่แนวปรุงบ่ตำละล่าบ่แซ่บแม่นบ่
ถ้าบ่ใส่เนื้อปรุงแล้วบ่แซ่บได้
หมากทุ่งเท่าไรอันนี้บ่
นางเด้อ
หมากนี่เด้ซะ
มัก10,000
โอ้ย ใหม่อยู่บ่
เออข้างว่าน
ใหม่ให้ยังทางวานนี่อยู่
นี้ก็มามันนี้
อันนี้เด้ซะ
แรงว่านนี้
อันนี้เท่าไรอันนี้ เรียนว่าหา ก็บ่ได้บ่อันนี้
โอ้ได้แต่10
แต่ว่าสองอันอันนี้ก็15
บ่น้อยนั่น5,000
อันเดียวนี่ก็บ่เบิดบ่ อันเดียวนี่ก็บ่เบิดดอก หน่อไม้ละนะหากล้องเท่าใดหน่อไม้นะจังไผ สามยอดซาวบ่ เออ
ถ้ากองซื้อ
จักสิมีเงินทอนกินนี่จักไปไว้ใส่เลย ซื้อมา
เอาบ่หน่อไม้
อันนี้
มกปลามกหน่อไม้
<laughs> หมากข้อกล้องเขาได้ไม่เท่าหมากข้อ
ฮะ แซ่บแล้วข้อตัวนี้
กล้องละ10ผู้หมากข้อกันเนาะ
แม่นคนตายวัน15กองก็เบิด
ได้สิหัวมันแซ่บ
แซ่บแล้วมันบ่ได้สมปานใดบ่ได้กิน นวลก็หลายขอ
ชิมก็ได้บ่หน่อยหนึ่ง
ได้ รีบโลด
บ่ได้รุดบ่ได้แต่กองละ10บ่
ลุกแล้ว มันบ่อยากมีลูกข่อยมันเล่มเอาสี่เทื่อนี่แหละมาขายน่ะ
มันแซ่บอยู่เนาะ
เอ้าแซ่บใครกินก็ติดใจ
เอาสองกองอ่ะ บ่มันแซ่บได้มะข้อซ้ำแบบนี้ฮะเนาะ
เออ มีต้นเดียวนี่บ่ที่หันลูกเขาไปหานะ
ซื้อมะข้อไปกินสุมันอึดเนาะปีนี้มะข้อฮะ
เออมันเอิดปีนี่บ่ได้มีได
แต่เก่าหาดกดกเลยมะข้อกะ
เอาสองกองบ่
แม่น คือสิบ่มีแนวตื่มให้เฮาเลยเนาะ
ไปกินก็แซ่บเนาะเขาอ่ะ นวลมันหลาย
<laughs> เออพอดีกิน
เออพอได้กิน หมดแดงขึ้นครบมันบ่ได้ง่ายจากได้เงินเออ
เท่าไรปลาดุกอะนะ
เขาฝากเขาเองเลย